สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านนะครับฮานอยรวยด้วยกันนะครับช่องฮานอยรวยด้วยกัน ก็มาสรุป ผลวันที่ 13 พฤษภาคมนะครับ สำหรับ เลขที่ให้นะครับก็ให้ก่อนวันหนึ่งนะครับเมื่อ ตามเวลาที่เห็นนะครับ 2 ทุ่มนะครับของวันที่ 12 นะครับ ก็สรุปนะครับก็เข้า 5 ตัวเจาะนะครับก็มี 98 28 18 63 53 แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือรูดล่างนะครับ3รูดล่าง 3 เข้าถึง 9 วันติดนะครับ ท่านใดสนใจก็สมัครสมาชิกได้นะครับมีค่าใช้จ่ายนะครับติดต่อ ทาง ID ที่ขึ้นให้นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ